สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ธงชัย ชาแนลนะครับผมนะครับ เข้าสู่ช่วงหาหนูหาในนะครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ ก็ต้องหาอุปกรณ์ล่าหนูครับ อุปกรณ์ล่าหนู มาเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิใช้อิหยังครับ ไม้หีบปิ้งไก่ครับ ไม้หีบปิ้งไก่นะครับ ไม้หีบปิ้งไก่ หีบปิ้งไก่เก่าครับ ครับ ใช้หีบปิ้งไก่เก่านะครับ มาดักหนูนะครับ นี่ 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 หีบปิ้งไก่เก่านะครับ มาดักหนูนะครับ สิเอามาเฮ็ดดักหนูแบบใดครับ คือสิเอามาเฮ็ดหลักนะครับ หลักกับนะครับ หลักกับนะครับ หลักบ่วง ว่าง่ายๆ ซะนะครับ คันเหลาเองก็ขี้คร้านลนพี่น้อง แต่ว่าคันสมมุติว่าเอาไม้ปิ้งไก่เพิ่นลนมาแล้วนะครับ นี่ไม้ปิ้งไก่นี่ เพิ่นย่างไฟไว้ตลอด เฮามาแบ่งครึ่งครับ นี่แบ่งครึ่ง มีดผ่าจักหน่อยครับ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง แข็งดีครับ แล้วเหลาจักหน่อยแล้วก็ไปใส่เป็นหลัก หลักกับนะครับ หลักกับ มาเบิ่งตอนเหลาเสร็จกันเลยครับ เหลาครับ บ่ต้องเหลาดีก็ได้ครับ เพราะว่าไม้ปิ้งไก่เขาสิได้เหลาแต่ข้างที่ผ่านะครับ ข้างอื่นเพิ่นเหลามาให้เรียบร้อยแล้วครับ ขูดๆ นะครับ ขูดจักหน่อยมันครับ ขูด ขูดเอาก็ได้ครับ บ่ต้องเหลาก็ได้ ขูดเอาครับ บ่ต้องกลมก็ได้ครับ บ่ต้องกลมมากมายนะครับ แหลมครับอันนี้ แหลม แหลมไม่เสียบได้ครับ มาเบิ่งครับ นี่คือเหลาแบบนั่นมีลวดลายครับ อันนี้คือลายนะครับ ลายจากนะครับ ลายจากไม้ปิ้งไก่ที่มันไหม้นะครับ แข็งโป๊กนะครับ แข็งดีนะครับ บ่ต้องเหลายาก บ่ต้องลนครับ รุ่นนี้บ่ต้องลน อันนี้คือคุณสมบัติของไม้เสียบปิ้งไก่ ไม้ปิ้งไก่ครับ แล้วล่ะครับ นี่ลักหนึ่งครับ ไม้หนึ่งได้สองลักนะครับ ไม้หนึ่งได้สองลัก นี่นะครับ ลักเดียว เนี่ย ประมาณ 40 เซน พอดีมับเลย วันนี้ก็เอาบ่วงมาใส่นี้ครับ นะครับ เอาบ่วงนะครับ เอาอัน ไอ้สลิงนะครับ สลิง เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้คือนะครับ สลิงนะครับ สลิงหางหนูนะครับ เฮ็ดเรียบร้อย เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ดีดนะครับ ดีดดีครับ เบิ่งครับ ของมาเลยครับ แดงนะ ของแล้วครับ ตึ๊ก ดีดนะครับ นี่นะครับ ดีดดีครับ นี่นะครับ ดีดสปริงนะครับ จึ๊ก ครับ เอามาใส่ลักนะครับ เอายาวก็ได้ สั้นก็ได้ครับ ยาวประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ นี่ ยาวๆ จักหน่อย แต่ว่าเขาก็สิใส่ประมาณนี้ก็ได้ครับ ใส่ออกห่างจากอัน ประมาณนี้ก็ได้ครับ ครับ ดีๆ ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ พอดี ประมาณนี้นะครับ พอดี กะระยะเอาครับ มันจะประมาณนี้กะถอยไปหน่อยครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ จึ๊บ นะครับ สุดยอดครับ เบิ่งนะครับ อย่าเสียดายนะครับ เอาจักสองรอบก็ได้ครับ สองรอบ ลองเบิ่งครับ เอาจักสองรอบก็ได้ เพื่อความทนทานนะครับ ความทนทานก็ได้ คีมล็อกคีบก็ได้ครับ คีมล็อก หมุนครับ บิดครับ บิด ครับ แน่นๆ จักหน่อยครับ ไอ้นี่หันลงครับ ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ว่าถ้าให้นะครับ ว่าถ้าให้ลวดนะครับ ให้ลวดอยู่ทรงนี้ครับ ลงมาสินะครับ นี่ก็ห่างๆครับ ห่าง ครับ จึ๊ก <laughs> ดีครับ จังซี่ก็ได้ครับ นี่ โอเค บ่ต้องมัดแน่นก็ได้ครับ นี่ ได้กลับแล้วครับ หนึ่งหลังครับ